สวัสดีค่ะ วันนี้ให้ดูงาน เป็นผ้ากระสอบนะคะ ตัวนี้เป็นกระสอบฟอกสีขาวนะคะ ปกติมันจะมีสองสี สีขาวกับสีเข้ม สีน้ำตาลน้ำตาล อันนี้เราทำเป็นเวลนะคะ ทรงก็จะประมาณนี้ แบบงานเรียบๆดิบๆเถื่อนๆก็คือไม่มีอะไรเลย มีทำโบนะคะหนึ่งชั้นแรกนะคะ แล้วก็มีการพับดอกกุหลาบนะคะ อันนี้คือดอกกุหลาบ กล้องอาจจะไม่นิ่งนะคะ อันนี้คือใช้มือถือเอา ไม่ได้ตั้งไม้ไว้นะคะ พับดอกกุหลาบก่อนนะคะ แล้วก็อ้อขอโทษที พับโบก่อนนะคะ พับโบแล้วก็ใส่ด้วยดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าแบบนี้ แล้วก็ทับด้วยผ้า ไม่ใช่ผ้าค่ะ ขอโทษค่ะ เป็น ยา ไม่ใช่เป็นยาทำไมวันนี้พูดผิดบ่อยจัง เป็นกระดาษสานะคะ ว่าวันนี้จะเปิด เป็นกระดาษสานะคะ แล้วก็ใส่โบให้แบบแน่นๆเลยนะคะ ตัวโบก็จะเป็นสีสันหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราว่าข้างบนเราเรียบแล้ว จริงๆอยากใส่ อยากแซมด้วยดอกไม้อ่ะ เดี๋ยวขอดูความเหมาะสมก่อน อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมตรงที่แบบเหมือนว่าเราใส่ เราไม่มั่นใจว่าจะเป็น ทำเป็นช่วงคริสต์มาสได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เข้ากันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจต้องขอดูก่อน ขอใช้เวลา ขอเดี๋ยว อาจจะต้องดูความ หรือว่าจะขายงานดิบๆแบบนี้ จริงๆดิบๆแบบนี้ก็สวยนะ คือแบบ เอียงหน่อย คือดิบอะ ดิบจริงดิบจัง คิดว่าใช้ได้อยู่นะ แต่บางคนก็ชอบสีมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่าเราสีดิบๆนี้มันโอเค เดี๋ยวลองดูแล้วกันค่ะ ว่าจะใส่สี เข้าไปได้หรือเปล่า หรือว่าตกแต่งดอกไม้แห้งอย่างอื่นเพิ่มเติม